ค่ะชบาสวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะมื้อนี้นะคะชบาก็เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่40นะคะ ซึ่งพี่น้องแฟนคลับทางช่องเรียกร้องเขามาหลายนะคะให้มาติดตามแนวทางตัวเลขของปู่40ให้แน่นะคะมื้อนี้นะคะก็รอเขาไปติดตามรับชมน้ำกันนะคะงวดประจำวันที่1สิงหาคมนะคะ2565นะคะเนาะ ว่าปู่สิฟันเน้นให้พี่น้องเป็นตัวใดนะคะ อย่าพลาดคลิปนี้นะคะเนาะอาจมีที่เด็ดเด้อพี่น้องค่ะเอาเขาไปเบิ่งน้ำกันเลยค่ะ
การคร
กราบนมัสการ
กราบนมัสการ
ับ
ค่
ครับปู่
เจริญพร
ะ
ครับ
ครับไทยซีครับมาตามตัวเลขแนวทางครับปู่
ใกล้โค้งสุดท้ายไปปู่นี่หรือเครื่องทางบ่
เจ็บแปะ
แปะๆเนาะปู่เนาะ
เจ็บแปะโค้งสุดท้ายแล้ว
ครับ
มุตมากกับโค้งสุดท้ายเลยโค้งแรกกับโค้งสุดท้าย
เออโค้งแรกโค้งสุดท้ายติ เอาครับมาติดตามแนวทางให้ปู่ กับเบาสู่ FC ฟังครับ FC คอมเมนต์มาครับว่า ลายมือปู่40คืองามแท้ครับเพิ่น ก็สิว่างได้นะเฮ้อ แอดก็ว่าเพิ่นเป็นคนละเอียดนั่นล่ะไปเอาง่ายๆคำว่าละเอียดก็เลยงามนะครับ ตอบแทนปู่ได้นี่ว่า เนาะปู่
เขียนไปทั่วที่ทั่วแดน
ปู่ว่าเขียนไปทั่วทิศทั่วแดนว่าซั่น FC ล่างเหลือ4คู่นี่บ่ปู่
ล่างเหลืออยู่สี่คู่
โอ้ ครับ
เมื่อก่อนมันก็135มาตัว
ครับ
งวดนี้468มาตัว งวดก่อน135มาตัวเฮาเน้นที่3ตัวเดียว
ครับแม่นอยู่ครับปู่ตอน
แต่ว่าจับคู่บ่ถือ
ครับ
เพราะว่าเขาเจ้า บ่มัก5335
ครับ คำว่าบ่มักมันเพิ่นมาเนาะปู่
งวดนี้ แม่น468มาตัวงวดนี้ มานี้
468
เฮาเน้น4กับ8งวดนี้
4 กับ 8
งวดก่อนเฮาเน้น3
ครับ คือวันนี้3ตัวนี่มาตัวหนึงอยู่แล้วแม่นบ่ปู่
แม่น
4
งวดที่32
วันที่32แล้ว
แม่นต่อเนื่อง
ครับ
วันเฮาได้เลือกเน้นนะ
ครับ
4กับ8มาตัว งวดก่อนเฮาเน้น3ตัวเดียว งวดนี้เน้น4กับ8มาเน้นเติมมาอีก4ไม่มา10หน่วย กันเฮา
4นี่บ่มา10หน่วย
แม่นกันเฮาเอาใส่ไปเทียบล็อกนะ
โอ้ครับครับ
เทียบหลักหน่วยหลักสิบนะ
ครับ
อันนี้เฮาเฮ็ดตามล็อกตามที่คำนวณได้
ครับ
จะมีอยู่4คู่
ครับ
ปกติก็มีอยู่6คู่นะ
โอ้ครับ
6 8คู่เห็นไหม
โอ้ครับ
ปกติเฮาได้คัดออกอีกนะ
ค่ะ
มันมีอยู่8คู่นี่แหละเฮาได้คัดเหลืออยู่4คู่ บัดนี้ เฮาเอา6ออกกันบ่ อันนั้น
ครับ
เฮาเอา6ออก มันมีอยู่4คู่6นะ เขาก็เลยคัดออกว่ามันหลายตัวเห็นไหม
ครับ
6กับ4ไม่มาทั้ง10ทั้งหน่วยนะเขาเลยคัดออก
แม่นครับ
วันต่อไปมันสิเหลือหยัง ใน 4คู่
อืม สิเหลือหยังติ
จะ <laughs> เหลือหยัง
สีเหลือหยัง บ่มักจักโตเนี่ยบ่ปู่
4ไม่มาทั้ง10ทั้งหน่วย
สี่ไม่มาทั้ง10ทั้งหน่วย
แม่น
ฟังดีๆเด้อพี่น้องเด้อ
เฮาเลยฟันไปที่8ตัวเดียว
ฟัน8ตัวเดียว
8ตัวเดียวอย่าลืมกลับด้วย
นะ
เอาเน้น8
กลับด้วย
แต่ซ้ำเหลือ2คู่เนาะปูเนาะล่ะ
แม่น
ก็สิเหลือ9
08ไม่ต้องกลับ กลับได้ตัวเดียว
กลับได้98 89 08นี่บ่ต้องกลับ
แม่น เน้นแล้ว
เน้นแล้วแม่นบ่นี่ปู
เน้นแล้วแต่ซ้ำเน้นด้วย4ไม่มาทั้ง10ทั้งหน่วยกับ6นะ
เอาพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆนี่ในอย่างสิมันเป็น มันเข้ามาแล้ว31หน่วย
อ๋อค่ะ
ใน 4 คู่มีกลับตัวด้วย
ปูว่าซ้ำเน้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มันเฮาเลยมาเน้นใส่หลัก10หลักหน่วย
ค่ะ
หลัก10หลักหน่วยบ่มี4
อ๋อ
มันจะเหลือหยังเหลือ8ตัวเดียว8ตัวเดียวไปจับ9กับ0นะ
ไม่มีสี่ อืม
เหลือ8ตัวเดียวจับ9กับ0 9กับ0มาตัว8ตัวเดียวนะ
08นี่บ่ต้องกลับเนาะปู่
แม่น08ก็ต้องกลับ
กลับตั้งแต่98 89
นี่ครับ
ปูว่าซ้ำเน้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเหลือ2คู่98กับ08
เน้นให้แล้ว
สีว่องบ่นี่ปูกันนี่
ล่าง มาในส่วนบนนี่
ครับ
มันเป็นงวดที่30บน ตรงๆนะ
ครับ
พอสูตรงวดก่อนมันก็มี5005เด้ มันมี05งวดก่อนแต่ว่าเขามาเน้น1กับ2มันหลุดนะ
ครับ
นั่นล่ะ บัดนี้05เลยหลุดไปนะ
ครับ
บัดงวดนี้ คันเต็มตัวมันก่อนมันมีเก้าคู่ งวดนี้มันมี6คู่นี่สูตรเต็ม
อืม
หลักหน่วยมันจะมี0 1 3หลัก10มี5กับ8
อืม
อืม
นั่นล่ะ มันจะเป็นงวดที่30มันในห้องแล้วมาเน้น เอาเลขอันนั้นมาได้บ่เลขดับ งวดนี้มีดับพร้อมได้งวดนี้
มีดับพร้อมติ
โอ้มีดับพร้อมติปู่
มีดับพร้อม
เอาครับ
มีดับความ
8รับหลัก
แม่
10งวดที่103
หลัก10บน8 ดับ
แม่น 8ดับหลัก10งวดที่103 1ดับหน่วยงวดที่103เหมือน
แน่
เนี่ยมันเหลือแต่ตัว
นะ โอ้ย
1ดับหน่วย8ดับ10
ก็สิเหลือ50กับ53แล้วปูบน
จักสิซ้ำเน้นบ่เน้น
ครับ ซ้ำเน้นเดียวครับฟังปู่เว้าอยู่ก็เหลือ5053เท่านั้นแหล้วครับปู่
เบิ่งเอา นั่นล่ะ เนี่ยขนาด
เอา
ฟังเอาปูว่านะพี่น้องเนาะ
นี่แค่นั้น
ฟัง FC เว้า
8นะคะดับหลักสิบ
ฟัง FC เว้าปูเว้า
นะคะ 1กระดับ
ครับ
นะคะ เนาะก็เหลือแค่50 53บน ล่างก็เหลือ2คู่คือ98 กับ 08
อันนี้เหลือสองคู่ตรงๆแต่หก
8หลัก10ดับ
อ๋อ
คู่นี่ก็ตรงๆ
ค่ะ
เขาเลยมาคัดเน้นนะ
ครับ
คัดแล้วเหลือแต่50กับ53ตรงๆเด้อพี่น้องบนนะคะ
ประมาณนั้น
ตรงๆนะคะ
กลับบ่ปูนี่แนวทางบนชุดบนนี่
อ่านเบิ่ง
ตรงๆ
โอ้เอาตรงๆเด้อ FC เอา
แต่หกคู่ตรงๆเขาเลยมาเน้นว่า8บ่น่าจะมาหลักสิบ1บ่น่าจะมาหลักหน่วย
อื
สถิติมันอยู่ที่102
1 ค่ะ
ลวด นะดับยูนะ
ครับ
ดับยู งวดนี้เป็นงวดที่103
ค่ะ
ซัมปูเน้นแล้วเด้อ FC เด้อครับ
1ไม่มาหน่วย 8ไม่มา 10นี่แค่นั้น จักเน้นบ่เน้นบ่ทราบเหมือนกัน
นั่น
จักเน้นบ่เน้นเหลือ2คู่
จากเน้นมาเน้นเหลือ 2 คู่บานตรงๆไม่ต้องกลับ
ตรงๆ บ่ต้องกลับพร้อม นี่แค่นั้น สิว่าตัวเก่าก็
8ไม่มาหลัก10 1ไม่มาหลักหน่วย
สิว่าตัวเก่าจักสิว่าจังใดมันได้จังซั่น
อืมค่ะปู
เอามันก็
สถิติมันมาจังซั่น
เคยมาอยู่ดีล่ะปู่
ครับ ก็เคยมาบ่เคยมาเฮาเฮ็ดตามสถิติมันนะ
ครับ ตามสถิติตามสูตรมันเนาะ
ค่ะผู้ใดว่า
มัก
ปู่
บ่มัก 53ก็เรียก 50
บ่มักก็ได้ตัวนี้คือเก่า
ครับ
เพราะว่าเฮาบ่เปลี่ยนแปลงสูตรนะ
ค่ะ มักบ่มักก็ได้เนาะปูเนาะ
มันจะเป็นงวดที่30 ออกมา29งวดเลย
อืม ค่ะ
แต่สิว่ากันเฮาเฮ็ดแบบนี้
ค่ะ
งวดก่อนเฮาเอาแต่1กับ2มาจับมันหลุด
ครับ
1กับ2มันหลุดเลขวิ่งมันนะ
ครับ
อืม
มันเฮาเลยบ่เอาเลขวิ่งเฮาเอาแต่สูตรดับมาจับมันก็เหลืออยู่แค่2คู่นึงจักสิเอามาวิ่งอีหยังนะ
ครับ
อืม
ครับ
การวิ่งหาหลัก10ตัวเดียว
ค่ะ
วิ่ง5หลัก10ตัวเดียว
ค่ะ
ซ้ำโค้งสุดท้ายเลยเด้อ FC ครับฟังปูเว้า
แม่น วิ่ง5 หลัก10ตัวเดียว1ไม่มาหน่วย
ค่ะ
8ไม่มา10
ก็จะเหลือ
โอ้
ก็สิเหลือ50 53
ชัดเจน ชัดเจนเด้อ FC ผู้ว่าชัดเจนแล้ว
ล่าง 4 คู่เน้นๆ
ค่ะ
เข้าไปที่แรกมันเป็น8คู่เนาะ
ค่ะ
ครับ
ใน8คู่น่ะถึงทุกงวดพร้อม
อืม
มันเฮาเลยมาคัดเน้นก็มาเหลืออยู่ครึ่งนึง
ค่ะ
<laughs> วัน
ครับ
บัดนี้คลอดลงมาแล้วบัดนี้
นี้คอนลงมาอีก
เหลือ 2
ก็เหลืออยู่แค่8ตัวเดียว
อืม ค่ะ
8หลักหน่วยตัวเดียวก็เหลือ98กับ
เอาให้ไปที่แรกมันมี8คู่ล่าง
08ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะสิว่าหลายแต่ว่ากลับพร้อมเด้8คู่
ค่ะ
ครับ
นั่นล่ะมันเกิดทุกงวดมันเฮาเลยมาคัดลงมาคัดลงมาเหลือซ้ำนี่เหลืออยู่4 คู่
วันพระ
อันนี้ก็คือตัวรอง
บ่แม่นวันพระมื้อ
เขาเอาทำวัดแรงตีของทำวัดแรง ทำวัดเย็น
เอาสุดท้ายนี้ขอขอบคุณขอบคุณปู่เด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องนะคะเนาะสาธุค่ะ
สาธุครับ
เรื่องพ่อ
เอาค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้นะคะ หลังจากที่เบิ่งแนวทางนะคะ รับชมมาจากปู่แล้วจากปากปู่แล้วนะคะ ปู่ว่านะคะบนนะคะ ดับหลัก10นะคะ คือ8นะคะ หลักหน่วยนะคะ บนดับ1นะคะกะเรือนะคะ50 53ปู่ว่าเน้นให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อค่ะบ่ต้องรอโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ฟันเน้นให้เลยนะคะเนาะล่างนะคะ กลับด้วยนะคะ พี่น้องคะปู่ว่านะคะ 4ดับแล้วพี่น้อง9404ดับแล้วนะคะ ดับทั้งหน่วยทั้งหลัก10นะคะ4นี่ดับหลัก10หลักหน่วยเลยนะคะ ก็เหลือแค่98กับ08นะคะ พี่น้องเอาพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางนะคะเนาะ ค่ะฟังชัดๆจากปากปู่มาแล้วนะคะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะคะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ชบาขอลาพี่น้องไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ